สวัสดีค่ะ ลุงป้าน้าอาค่ะ อย่าเพิ่งลืมร้านน้อยๆ ของสาวอุดรนะคะ อย่าเพิ่งลืมกันนะคะ ไม่มีเวลาถ่ายคลิปเลยค่ะพี่น้องคะ วุ่นวายพ่ายแซ่ค่ะ ยังไม่ได้ลงตัวอะไรสักอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอาหารของเราวันนี้นะคะ น่ากินหอมหุยๆ คือเก่าเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง ลุงป้าน้าอาค่ะ ถาดอาหารนี่ก็วางบ่ทันได้ลงตัวสักเท่าไหร่นะคะ อะไรก็ยังไม่ได้ลงตัวสักเท่าไหร่ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ เปิดไปเรื่อยๆ ปรับปรุงแต่งไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะค่ะ ร้านน้อยๆ หอยสังข์ของเฮา สาวอุดรน่ะยังหามุมตั้งกล้องบ่ทันได้ได้เด้อค่ะ ตั้งกล้องใส่ลูกค้าเพิ่นก็เหลียวเห็น เฮาก็ยังบ่ทันได้อยากให้เพิ่นเห็นเฮาถ่ายคลิปวิดีโอปานใดค่ะ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ดูดีสักเท่าไหร่เนาะค่ะเนาะ ก็สิคอยปรับคอยเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ค่ะ นี่นะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็สิเป็นจอกเป็นจานเป็นถ้วยเป็นของที่ลูกค้าต้องมาตัก มาหยิบก่อนจะไปตักอาหารของเราฝั่งนู้นเนาะค่ะเนาะ ก็สิประมาณเก่าค่ะพี่น้องคะ แอนบ่ได้เฮ็ดอิหยังเพิ่มเติมเนาะค่ะเนาะ ก็สิคอยปรับคอยปรุงคอยเปลี่ยนไปค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมุมกาแฟเล็กๆ ของเรานะคะเนาะ นี่ค่ะ อุ้ย เบิ่งค่ะ ต้นไม้ของสาวอุดรตาย ตั้งไว้ทางนอกหลายมื้อค่ะพี่น้อง บ่รู้ว่าสิเอาเพิ่นคืนเนาะค่ะ อบอะไรนะคะ บ่มเพิ่นคืนหรือเปล่านะคะ ส่วนมุมนี้ก็สิตั้งเป็นพวกถาดอันสั้นวางถาด แต่ยังบ่รู้ว่าสิตั้งไว้ไสดีนะคะ ค่อยๆ ไป ค่อยๆ ปรับกันไปค่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันยังไม่ได้ลงตัวเหมือนสาวอุดรว่าไว้นั่นล่ะพี่น้องคะ ก็สิโต๊ะน้อยๆ แน่ๆ ของเฮาก็สิตั้งไว้คือเก่าเหมือนเดิมค่ะ เราไม่ได้รองรับลูกค้าเยอะข้างในนะคะ เพราะว่านั่งได้แค่ 14 คนข้างในค่ะ แล้วเราก็จะออกไปทำที่นั่งข้างนอกเหมือนเดิมให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าร้านน้อยๆ ของสาวอุดรนี่เป็นเทคเอาเวย์ค่ะ รับไม่ได้เยอะเนาะค่ะเนาะ ก็สิประมาณนี้ค่ะ บ่ได้เอาได้หลายคือแบบว่าร้านใหญ่ๆ ของเพิ่นเด้พี่น้อง เขาจะมีกฎระเบียบของเขาอยู่นะคะ ว่าร้านเทคเอาเวย์นี่ เฮานี่สิเอาได้น้อย เอาได้ใหญ่ส่ำใด บ่แม่นว่าเฮาสิเอาได้แบบเยอะๆ เหมือนในร้านจริงจัง ไม่ใช่นะคะ บ่แม่นค่ะ เพราะว่าแอนน่ะจดทะเบียนคือเทคเอาเวย์ คือขายแบบอาหารตามสั่งเฉยๆ ไม่ใช่ร้านใหญ่ที่ต้องมีลูกค้านั่งเยอะๆ นะ กฎระเบียบของที่นี่นะมันแตกต่างกันไปนะคะ เฮาจดทะเบียนแบบใด เฮาสิไปฝ่าฝืนก็บ่ได้เด้พี่น้อง ประมาณนี้ค่ะ ร้านน้อยๆ ครัวน้อยๆ หอยสังข์ของเฮา ผู้ใดอยากถาม ผู้ใดอยากเปิดละกิจการเล็กๆ น้อยๆ จั่งซี้ ก็พร้อมที่สิให้คำตอบเท่าที่จะตอบได้นะคะ เพราะว่าสาวอุดรเฮ็ดมา ส่วนใหญ่จะทำมา จะเข้าใจแล้วก็ทำมากับตัวเองค่ะ ร้านของเจ้าของใส่ได้ 14 คนมักนะคะ สูงสุดค่ะ นั่งข้างในกินนี่ได้แค่ 14 ที่นั่งเท่านั้นนะคะ แอนไม่อยากจะขยายไป ให้หลายกว่านี้ค่ะ เพราะว่าความรับผิดชอบแล้วก็เราต้องไปทำใหม่ โอ้ย มากมายพ่ายเซ่ค่ะ ทุนและแรงของเราทำได้แค่นี้ แอนก็คิดว่าเฮ็ดแค่นี้เหมาะสมกับเฮาแล้วค่ะ ไม่ต้องไปแบบว่าอะไรนะคะ เอาเกินตัวตัวเองนะคะ แอนมีความสามารถแค่นี้ แอนก็ทำแค่นี้ ถือว่าดีที่สุดแล้วค่ะสำหรับเราเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ในครัวกะละเกกละกากเต็มไปหมดเนาะค่ะเนาะ ในร้านน้อยๆ ตัวนี้น่ะ แอนจะทำครัวกว้างขึ้นนะคะ ลุงป้าน้าอา สิให้มีพื้นที่ย่างใช้สอยหลายขึ้นกว่าเก่าค่ะ เพราะว่าที่อยู่ในตัวเก่าน่ะ ครัวแอนจะแคบ แต่ข้างหน้าแอนจะใหญ่นะคะ แอนก็เลยว่า แอนไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำข้างหน้าใหญ่ เพราะว่าถึงจะทำให้ข้างหน้าใหญ่ แต่ว่าเราก็นั่งได้แค่ 14 ที่นั่งอยู่แล้ว เราใส่เกิน 14 ที่นั่งไม่ได้ค่ะพี่น้องคะ เราใส่เกิน 14 ที่นั่งไม่ได้ ก็เลยเอาเป็นครัวใหญ่สะดวกในการทำงานของเรานะคะ ครัวใหญ่สะดวกในการเฮ็ดงานของเฮา ดีกว่าแบบว่าทำให้มีที่เหลืออยู่ข้างนอกแล้วเราก็นั่งไม่ได้นะคะ ลุงป้าน้าอาหลายคนก็บอกว่า สาวอุดรเอ๋ย ถ่ายข้างนอกให้ดูหน่อยนะคะ ข้างนอกสาวอุดรบ่ทันได้เสร็จค่ะพี่น้องคะ ข้างนอกถ่ายยังไม่เสร็จนะคะนี่ เพราะว่า อุ้ย อันนี้ข้องเสื้อสาวอุดรค่ะ ข้องแขนสาวอุดรนะคะ ข้างหน้าสาวอุดรยังแบบว่าบ่ทันได้แล้วนะพี่น้อง ป้ายนี่ แอนก็ยังไม่แบบว่า ป้ายนี่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ข้างบนยังเป็นเจ้าของเก่าอยู่ ยังเป็นอันเก่าอยู่ค่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่ายังบ่มาค่ะ ป้ายสั่งเขาทำใหม่หมด แต่ป้ายก็ยังไม่มาเนาะค่ะเนาะ แอนก็เลยแบบว่า เอาแค่ธงมาติดไว้ให้เพิ่นฮู้ แล้วก็ป้ายเก่ามาติดไว้ให้เขารู้นิดนึงนะคะ เพราะว่าป้ายเก่าของสาวอุดรน่ะ สาวอุดรไม่ได้ทำอะไรนะคะ บ่ได้เอาออกมานะคะ แล้วแอนก็งงมากเลยนะคะว่าทำไมเขาถึงเอาตัวนี้มาใส่ข้างหน้า ว่ามันยังบ่ทันได้แล้ว เหมือนกับที่แอนพูดไว้ยังไม่เสร็จนะคะพี่น้อง ยังบ่เสร็จก็เลยยังบ่ได้ถ่ายให้ลุงป้าน้าอาได้เบิ่งว่าข้างนอกเขาเป็นจั่งใดน่ะแหมค่ะ นี่ บ่ทันได้เสร็จ บ่ทันได้แล้ว ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าก็สิค่อยถ่ายไปเรื่อยๆค่ะ เท่าที่เราถ่ายได้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เปิดประตูเข้ามาก็สิเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่ เข้ามาฮอดก็สิมาถึงตักอาหงอาหารเลือกได้เลยว่าเฮาสิตักหยังใช่ไหม อุ้ย แอนใส่รองเท้าข้างร้านออกไปนะคะ นี่ มาฮอดก็สิเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้โตนะคะ เท่าที่เราทำได้ค่ะ แค่นี้แอนก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจสุดๆแล้วค่ะ เบิ่งอาหารของสาวอุดร นี่ค่ะ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่ลูกค้าจ่ายเงินนิดๆหน่อยๆ เหมือนกับที่ผ่านมานั่นแหละค่ะ เพราะว่าคัสสาก็ยังเป็นตัวเดิมนะคะ ตัดใจทิ้งอะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่งค่ะ น้องหมงน้องเหมียว บ่ได้อยากซื้อใหม่นะคะ ขนาดซื้อแค่นี้กะจุกเอิกนะคะ นี่ร้านน้อยๆ แบบนี้หลายๆ คนอาจจะมองว่า อุ้ย ไม่แพงนู่นนี่นั่น บอกไว้ก่อนว่าจุกเอิกเหมือนกันเด้อค่ะพี่น้องคะ จุกเอิกคือกันค่ะ บ่แม่นว่าแบบว่าอะไรนะคะ อะไรอะไรมันก็แพงเนาะ ต่างประเทศ เพื่อนๆ หลายคนอาจจะรู้ที่เคยเปิดกิจกงกิจการมาก่อน แล้วทีนี้เฮาก็เฮ็ดส่ำเฮา เท่าเงินเรามีน่ะจะดีที่สุดนะคะ แต่ว่าการเปิดบริษัทต่างประเทศนี่ ส่วนใหญ่นี่ ถ้าเฮาอะไรนะคะ กู้ได้นี่ดีนะคะ เพราะว่าดอกมันน้อยค่ะ ดอกมันน้อย ถ้าไม่อยากกู้เราก็ไม่ต้องกู้นะคะ เอาที่เราไหว เอาที่เราไม่เจ็บอกนะคะ นี่นะคะ แอนก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ ร้านน้อยๆ หอยสังข์ของเฮานะคะ ฝากไว้เป็นกำลังใจในอ้อมอกอ้อมแขนของลุงป้าน้าอาทุกๆ คนแน่เด้อค่ะ อย่าฟ้าวลืมสาวอุดรเด้อค่ะ สิเก็บบรรยากาศคือเก่ามาให้เบิ่งนะคะ จะเก็บบรรยากาศเหมือนเดิมที่เคยถ่ายมาให้ลุงป้าน้าอาได้ดูค่ะ มื้อนี้แขกก็ยังบ่ทันได้เข้ามา ก็มีโอกาสได้เว้าได้ว่าแหน่จักหน่อยหนึ่งค่ะ ขอเวลากุกจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเขาเจ้ากินอาหารเช้าอยู่ข้างในเนาะค่ะเนาะ ก็เลยถ่ายหยิบวิดีโอมาถ่ายบรรยากาศให้ลุงป้าน้าอาได้เบิ่งแหน่จักหน่อยหนึ่งค่ะ เพื่อลุงป้าน้าอาสิเป็นกำลังใจ แล้วก็ให้กำลังใจสาวอุดรคือเก่าเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ ร้านของเฮาก็สิอยู่ประมาณนี้ค่ะ 14 ที่นั่งข้างในนะคะ สำหรับการจดทะเบียนของสาวอุดรค่ะ สาวอุดรไม่ได้จดทะเบียนใหญ่นะคะ 14 ที่นั่งข้างใน แล้วก็ข้างนอกก็ 14 ที่นั่งเหมือนกันค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ คลิปนี้มาพูดแล้วก็มาพาชมร้านน้อยๆ บรรยากาศก่อนลูกค้าสิมา ให้ลุงป้าน้าอาได้เบิ่งสักนิดนึงค่ะ สำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะคะ ฝากลุงป้าน้าอาเป็นกำลังใจไว้ ฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์ อย่าฟ้าวลืมสาวอุดรเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย